ท่านสาธุชนทั้งหลาย ห้องขังที่ควบคุมกายมิให้เป็นอิสระนั้นไม่ร้ายเท่าห้องขังคือกิเลส ซึ่งกักขังดวงใจของคนไว้ในกองทุกข์ตลอดชั่วกาลนาน ขอท่านทั้งหลายจงแหกห้องขังทำลายคุกที่หนาแน่นเหล่านี้เถิด เพื่อออกไปสู่อิสรภาพที่ปลอดภัย พระศาสดาได้ตรัสไว้ว่า ความใคร่ทำให้คนมืดบอด อันหนึ่งโลกมนุษย์ของเรานี้เต็มไปด้วยชีวิตอันประหลาดพิสดารต่างชนิดและต่างรส ชีวิตของแต่ละคนได้ผ่านมาและผ่านไป ด้วยความระกำลำบากทุกข์ทรมาน ถ้าชีวิตมีความสุข ก็จะต้องหวาดเสียวที่จะต้องจากชีวิตอันร่มรื่นนั้นไป ชีวิตนี้ก็ดีความรักก็ดีเป็นความร้าย โดยเฉพาะความรักเป็นสิ่งที่ทารุณ และเป็นเครื่องทำลายความสุขของปวงชน ทุกคนต้องการความสมหวังในชีวิตรัก แต่ความรักให้ความสมหวังแก่ใครได้ถึงครึ่งหนึ่งของความต้องการ ยิ่งเป็นความรักที่ฉาบทารูปไล้ด้วยความเสน่หาแล้วจะเป็นพิษแก่จิตใจ ทำให้ทุรนทุรายดิ้นรนไม่รู้จักจบสิ้น ความสุขที่เกิดจากความรักนั้น เป็นเสมือนความสบายของคนป่วยที่ได้กินของแสลง พระศาสดาจึงตรัสเตือนไว้ว่า ขอเราทั้งหลายอย่าได้พอใจในเรื่องรักเลย เมื่อหัวใจถูกลูบไล้ด้วยความรัก หัวใจนั้นจะสร้างความหวังขึ้นอย่างเจิดจ้า และทุกครั้งที่เราหวัง ความผิดหวังจะรอคอยเราอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าหวังอะไรให้มากนัก จงมองดูชีวิตอย่างผู้ที่กำลังศึกษาและเรียนรู้ อย่าวิตกกังวลอะไรล่วงหน้า ชีวิตนี้เป็นเสมือนคลื่น ซึ่งก่อตัวขึ้นแล้วก็ม้วนตัวเข้าหาฝั่ง แล้วแตกกระจายเป็นฟองฝอย จงยืนมองดูชีวิตเหมือนคนที่ยืนมองดูอยู่บนฝั่ง มองดูเกลียวคลื่นในมหาสมุทรฉันนั้น พระศาสดาได้ตรัสไว้ว่า ร่างกายนี้อาดูลไม่สะอาด เปื่อยเน่าผุพัง ซึ่งคนส่วนมากชอบคิดถึงเป็นที่ปรารถนาอย่างยิ่งของคนเขา ร่างกายนี้เป็นนครแห่งกระดูกที่มีเนื้อและเลือดเป็นเครื่องฉาบทา เป็นที่อาศัยของเพลิงทุกข์คือความแก่และความตาย เป็นที่ตั้งแห่งกองกิเลส คือการถือตัวถือตน และการดูหมิ่นผู้อื่น เป็นรังแห่งโรคนานาชนิด มีความตายเป็นที่สุด พระพุทธองค์ จึงทรงให้เราทั้งหลายได้แสวงหาธรรมเป็นที่เกาะ แสวงหาพระธรรมเป็นที่พึ่ง อย่าได้แสวงหาโลกียรมณ์เลย มันเป็นเสมือนยาพิษ ที่เคลือบด้วยน้ำตาลเพียงนิดหน่อย แล้วก็แทรกยาพิษไว้มากมาย ความใคร่นั้น เมื่อเกิด ย่อมเกิดเพราะอาศัยร่างกายอันน่าเบื่อหน่ายนี้ ความรักเป็นหลุมพรางอันสำคัญที่ดักไว้ สำหรับการตกการจมแห่งสัตว์ทั้งหลาย ความรักมีรูปเสียงกลิ่นสัมผัสเป็นเครื่องมือ เมื่อดักผู้ใดได้แล้ว ย่อมย่ำยีห้ำหั่นเบียดเบียนเสียดแทงให้เจ็บช้ำระกำไปจนตายในที่สุด อันธรรมดาบุคคลนั้น เมื่อแสดงบทรัก ย่อมไม่ต้องการบุคคลที่สาม แต่เมื่อต้องแสดงบทโศกเพราะความรักเป็นเหตุนั่นแหละ เขาจึงต้องการบุคคลที่สามสี่ ห้า และต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ท่านทั้งหลายความรักความใคร่ ช่างชาญฉลาดในการลวงล่อให้ไปติดเสียนี่กระไร ด้วยเหตุนี้ พระบรมศาสดา จึงทรงสั่งสอนให้เราทั้งหลาย ได้แสวงหาพระธรรมเป็นที่พึ่งแห่งชีวิต ไม่ปล่อยใจให้ลุ่มหลงไปในความงามอันยียวนอารมณ์ ซึ่งไม่ได้ด้วยจักษุ วิถีทางแห่งชาวโลก มุ่งมั่นได้ตามปรารถนา ไม่ได้คำนึงถึงพยันอันตรายที่อยู่รอบด้าน ว่าจะเป็นอย่างไร สังคมของมนุษย์จึงมีแต่ความเบียดเบียนกัน จึงมีแต่ความเข่นฆ่าราวีกัน ความเกิดขึ้นแห่งกิเลสตัณหาเป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ ความทุกข์มีสาเหตุมาจากกิเลสตัณหาเป็นแดนเกิด และจะดับก็ต้องดับเหตุนั้น พึงดูจากความร้อน เมื่อไฟยังลุกโพลงอยู่ ความร้อนหาได้ดับไปไม่ แต่ถ้าต้องการให้ความร้อนดับ ต้องดับไฟ ซึ่งเป็นมูลเหตุนั้นฉันใด ความทุกข์ก็ฉันนั้น เป็นความร้อนแห่งชีวิต พระศาสดาทรงกล่าวว่า เพลิงคือกิเลส คือราคะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง เป็นเหตุแห่งความทุกข์ทรมาน หรือมิฉะนั้นก็คือเพลิงทุกข์ตามธรรมชาติ คือความแก่ ความเจ็บ ความตาย เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทางใจ แก่ผู้ที่ยังมีตัณหา อุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนอยู่ ผู้เข้าใจในหลักครองชีวิต เมื่อประสบทุกข์จึงต้องนำทุกข์นั้นขึ้นวิเคราะห์ว่า มีความทุกข์มาจากอะไร แล้วทำลายสาเหตุแห่งทุกข์นั้นเสีย ทุกข์ทั้งปวงก็ดับไป นี้เป็นแนวทางที่ถูกต้อง ไม่เสียเวลาเปล่า และมีผลคุ้มค่าน่าอัศจรรย์ ท่านที่ใคร่ในธรรมทั้งหลาย ความลืมตัวมัวเมา เป็นสัญลักษณ์สำคัญประการหนึ่งของมนุษย์ เขาไม่เคยหวนคิดถึงความลำบากยากเย็นที่ร่วงมาแล้ว และบางทีก็เป็นความจงใจที่ไม่อยากจะคิดถึงมันเลย เพราะมันอาจจะทำให้จิตใจของเขาสลดหดหู่ และอาจจะทำให้เขามัวเมาไม่เต็มที่ โดยเฉพาะความทุกข์ยากของคนอื่นด้วยแล้ว ใครเล่าจะอาทรนักหนา ความรู้สึกที่ว่า รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนั้น ได้ฝังแน่นในคนบางกลุ่ม และด้วยความรู้สึกอันนี้ทำให้เขาเหล่านั้นไม่ยอมเสี่ยงภัยกับอะไรทั้งสิ้น ที่เป็นเหตุให้เขาต้องลำบาก แม้มันจะเป็นผลดีแก่สังคมมนุษย์สักเพียงใดก็ตาม จึงทำให้มนุษย์ส่วนมาก หาทางรักษาตัวรอดอย่างเห็นแก่ตัวที่น่าบัดสีที่สุด ผลของการรู้สึกและฝังแน่นอันนี้ทำให้มนุษย์เอาเปรียบกัน รังเกียจกันด้วยชาติ โคตร ตระกูล และยศศักดิ์ต่างๆ ซึ่งเป็นความจริง สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้มนุษย์เหินห่างจากความเป็นมนุษย์มากขึ้นทุกที ขอท่านทั้งหลาย จงยังความเมตตากรุณาให้เกิดขึ้นในดวงใจ แผ่ไปยังเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ถือภาษิตที่ว่า มือที่ให้ ใจที่บริสุทธิ์ วาจาที่ไพเราะ จิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยจิตเมตตา ชีวิตที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ซื่อสัตย์ต่อกัน สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นเครื่องผูกพันสังคมมนุษย์ให้พบสันติสุขได้อย่างแท้จริง